ครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมากครับ มีท่านสมาชิกผู้สงวนคำแปรยติหลายท่านนะครับได้ขึ้นมาเสนอความเห็นแล้วก็มีข้อห่วงใยนะครับในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมากประเด็นแรกคือยืนยันตามมตินะครับคือ ไม่มีการแก้ไขร่างนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่มีการอภิปรายและมีความจำเป็นต้องชี้แจงในประเด็นแรกเนี่ยนะครับมีการ กล่าวถึงเรื่องของ fraud ที่จะเกิดขึ้นการใช้ผิดประเภทต่างๆเช่นประชาชนไปคุยกันกับร้านค้าแล้วก็เอาเงินสดออกมาโดยที่ไม่รับสินค้าไม่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าอันนี้เป็นประเด็นห่วงใยที่ทางกรรมาธิการ และท่านนายกรัฐมนตรีและครม.มีข้อสังเกตในเรื่องของการป้องกันฟรอดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเข้มข้นครับเรามีการพูดกันหลายครั้งมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเป็นอนุกรรมการด้านติดตามการใช้จ่ายผิดประเภทหรือติดตามเรื่องฟรอดโดยเฉพาะ มีการประชุมกันมีข้อสรุปในที่ประชุมที่นำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายอย่างละเอียดโดยประเด็นสำคัญก็คือการป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นซึ่งมีการพูดคุยกันกับผู้พัฒนาระบบนะครับเพื่อที่ก็คือสพรนะครับในการที่จะกำหนดให้ ระบบสามารถตรวจจับได้ในเบื้องต้น นะครับแล้วก็จะสามารถส่งเอาบุคลากรของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือตำรวจไซเบอร์ก็ตามเนี่ยลงไปในสถานที่ที่มีการจับจ่ายใช้สอย อย่างน่าสงสัย นะครับวันนี้อย่างที่ได้เรียนในประเด็นแรกนะครับกลไกในการที่เราเก็บข้อมูลทั้งหมดฐานข้อมูลผ่านระบบบล็อกเชนจะทำให้ข้อมูลที่มีไม่สามารถแก้ไขได้ ข้อมูลที่มีทั้งหมดจะสามารถนำกลับมาตรวจสอบย้อนกลับหากมีการใช้จ่ายที่ผิดประเภทนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งว่ากลไกป้องกันเรื่องของการใช้ผิดประเภทของประชาชนนั้นเนี่ยเราป้องกันอย่างอย่างเข้มงวด นะครับแน่นอนครับสินค้าที่ท่านบอกว่าใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างในหลายจุดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้คำนวณอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วว่าเราพยายามที่จะป้องกันการรั่วไหลของเม็ดเงินของรัฐนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจำกัดจนกระทั่งซื้ออะไรไม่ได้เลยเพราะว่าถึงแม้จะมี negative list ก็ตาม list นี้ก็ยาวประมาณสิบกว่ารายการเท่านั้นนะครับไม่ได้ยาวเป็นร้อยเป็นพันหมายความว่าสินค้าประเภทอื่นอีกจำนวนมากก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นนกลไกที่เราเชื่อว่าแน่นอนครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมันต่างจากการแจกเงินสดแน่นอนนะครับถ้าเรายังจะย่ำอยู่กับที่จ่ายเป็นเงินสดทุกครั้งทุกครั้งแล้วเราไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ไม่สามารถกำหนด สิ่งซึ่งรัฐบาลเติมเงินเข้าไปแล้วอยากจะกำกับให้ เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเกิดประโยชน์กับสังคมในมิติใดเนี่ย เราก็จะจ่ายเป็นเงินสดแล้วเราก็ไปหวังว่าสุดท้ายเขาจะไปจ่ายสิ่งที่ท่านต้องการแต่มันไม่เคยเกิด เพราะฉะนั้นเราจะเดินซ้ำรอยเดิมๆโดยที่ไม่แก้ไขปรับเปลี่ยนกลไกเป็นไปไม่ได้วันนี้รัฐบาลเอาเทคโนโลยีแบบใหม่เข้ามาเพื่อกำกับ ให้เงินที่เติมเข้าไปทุกบาททุกสตางค์เกิดประโยชน์สูงสุดเกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลตามที่เราตั้งวัตถุประสงค์และความคาดหวังเอาไว้เพราะฉะนั้นนี่เป็นกลไกซึ่งจะ เปลี่ยนแปลงวิธีการทำนโยบายของรัฐในอนาคต ประเด็นที่สองครับ มีการสอบถามถึงเรื่องว่า เป็นห่วงเรื่องเดิมครับผมตอบไปแล้วในเรื่องของการที่จะกระตุกกระจุกตัวอยู่ที่รายใหญ่นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า อาจจะไม่มีตัวเลขนะครับว่าเราคาดหวังว่าจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับที่จะไปลงกับร้านใหญ่กับร้านเล็ก แต่ว่ากลไกตลาดเป็นอย่างไรเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปแทรกแซง กลไกตลาดที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างน้อยสิ่งที่เรากำหนด อย่างแรกเลยนะครับคือการใช้จ่ายในระดับต้นเป็นระดับอำเภอ มีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอำเภอทั่วประเทศครับ ที่มีร้านค้าขนาดใหญ่อยู่ส่วนมากก็คืออำเภอเมืองของแต่ละจังหวัดกับจังกับกรุงเทพมหานครเป็นหลักซึ่งมีห้างสรรพสินค้ามีร้านค้าส่งขนาดใหญ่ถูกตัดออกไปจากการใช้จ่ายในรอบแรก คือใช้จ่ายรอบแรกไม่ได้ นั่นก็เป็นการสร้างโอกาสให้ร้านเล็กๆให้กับร้านอยู่ในชุมชนเนี่ยมีโอกาสในการแข่งขันมากขึ้นแล้ว อย่างที่สอง เรากำกับว่าการใช้จ่ายเนี่ยจะต้องเกิดอย่างน้อยสองรอบ หากท่านเป็นห่วงร้านสะดวกซื้อที่ท่านพยายามที่จะเอ่ยชื่อเนี่ย ในกรณีที่มีประชาชนไปใช้จ่ายที่นั่น เรากำกับว่าอย่างน้อยเม็ดเงินนี้ลงไปที่ร้านนั้นแล้วจะต้องไหลต่อไปอีกหนึ่งต่อ คือมีการใช้จ่ายรอบที่สองระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ร้านที่ท่านเป็นห่วงเหล่านั้นไม่ใช่ผู้ผลิตสินค้าทั้งหมดนะครับไม่ใช่ผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในร้านก็มีซัพพลายเออร์มีผู้ผลิตที่ต้องส่งสินค้ามาให้กับเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่จะลงไปแล้วในดิจิทัลวอลเล็ตก็จะถูกส่งต่อไปยังร้านค้า ลำดับถัดไปคือซัพพลายเออร์ที่เกิดขึ้น และวันนี้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นคือ ร้านค้า ที่เข้าสู่โครงการเหล่านั้น วันนี้เราได้ผู้ลงทะเบียนกลุ่มใหม่ๆเข้ามาไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ร้านค้าซึ่งเป็นร้านค้าซึ่งไม่เคยเข้าสู่โครงการใดๆของรัฐไม่เคยเข้ามาสัมผัสกับกระทรวงพาณิชย์แต่เป็นร้านค้าที่เป็นซัพพลายเออร์ให้กับเอกชน อีกทอดหนึ่ง ไม่เคยที่จะขายสินค้าโดยตรงให้กับประชาชนวันนี้เราดึงเขาเข้ามาอยู่ในระบบให้เกิดการหมุนเวียนร่วมกันอันนี้คือสภาพของ supply chain ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยที่แท้จริงเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นจากโครงการและสุดท้ายเราเชื่อว่าด้วยกลไกที่เรามีนะครับจะสามารถทำให้เกิดการหมุนเวียนและกระจายตัวอย่างมีความเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านใหญ่หรือร้านเล็กทุกคนก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน ในประเด็น สุดท้ายครับเป็น ท่านสิริกัญญาก็ได้พูดสรุปในในมิติเกือบทั้งหมดของทางพรรค ฝ่ายรัฐฝ่ายค้านนะครับในความเห็นที่เป็นความเห็นสงวนนะครับ ผมก็ชี้แจงไป เกือบทุกประเด็นแล้วนะครับในเรื่องการขาดดุลก็ตามทั้งหมดอยู่ในกรอบของกฎหมายซึ่งท่านก็ยืนยันให้กับผมว่าทั้งหมดอยู่ในกรอบของพรบวินัยทางการเงินการคลัง นะครับ การ เป็นหนี้หรือไม่ก็ได้ตอบชี้แจงไปแล้วนะครับผมเองเรียนอย่างนี้นะครับ ที่ได้ตอบชี้แจงไปในช่วงต้นก็เป็น คำชี้แจงซึ่ง มีหน่วยงานรัฐได้ทำมาให้ส่วนหนึ่งนะครับเขาก็ทำมาเป็นเอกสารว่ายกอ้างข้อกฎหมายใดๆนะครับมาตราใด ผมได้ชี้แจงไปหมดนะครับขึ้นอยู่กับท่านว่า ท่านไม่เชื่อหรือท่านเลือกที่จะไม่เชื่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมบอกเลยว่าการที่หน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาร่วมชี้แจงทำความเข้าใจในชั้นของกรรมาธิการนะครับ หน่วยงานรัฐเหล่านั้นต้องมีความมั่นใจแน่นอนครับว่ากฎหมายที่เขาถืออยู่กฎหมายที่เขาต้องปฏิบัติตามเนี่ยเป็นไปตามข้อกฎหมายทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัดส่วนรายจ่ายลงทุนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลไกที่เราจะต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมแล้วไปใช้จ่ายในไตรมาสสี่ก็ตามเนี่ยทั้งหมดเป็นไปตามกรอบของกฎหมายครับไม่มีข้าราชการคนไหน จะกล้าพร้อมที่จะทำผิดกรอบกฎหมายที่ตัวเองเป็นคนถือเพื่อรัฐบาลเป็นไปไม่ได้ครับผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีคนหนึ่ง ในฐานะครม.เราก็ไม่พร้อมครับหากมันมีข้อ ที่มันผิดหรือขัดไปจากกฎหมายที่กำกับอยู่เพราะฉะนั้นยืนยันกับท่านสมาชิกผ่านท่านประธานเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทั้งหมดนี้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายทุกประการมีหน่วยงานภาครัฐมาชี้แจงทำความเข้าใจอย่างครบถ้วน เราถึงมั่นใจนำเข้าสู่สภา แล้วก็พิจารณากันในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นครับว่าทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมาย สุดท้ายเรื่องของความคุ้มค่าหรือไม่ ผมก็ได้เรียนชี้แจงไปแล้วว่าความคุ้มค่าเนี่ยนอกจากเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลหลัก ยังมีในเรื่องของผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชน จำนวนเกือบห้าสิบล้านคนจะได้เม็ดเงิน หนึ่งหมื่น บาท ไปช่วยเหลือประคับประคองไปต่อยอดชีวิต ไปช่วยกันลงทุนไปช่วยกันจับจ่ายใช้สอย เป็นนกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ยังมีผลประโยชน์ในเรื่องของ การพัฒนาตลาด Digital Economy ผลประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความเป็น e-government ซึ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลประโยชน์ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลไม่อาจ นับเป็นจำนวนเงินได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าในการเดินหน้า ทุกประการ ต้องเรียนต่อท่านท่านเป็นห่วงในเรื่องของรายละเอียดอย่างเช่น ตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ก็ยืนยันนะครับว่าทางกระทรวงการคลังก็ยังยืนยันที่ตัวเลข หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด ภายใต้ข้อจำกัดของจำนวนคนที่เข้าร่วมรายละเอียดของโครงการต่างๆอันนี้เป็นรายละเอียดซึ่งมาพูดคุยกันได้ แต่ตัวเลขที่ท่านหยิบยกอ้างมาผมก็ได้บอกแล้วว่าบางตัวเนี่ยฐานคิด เอ็ม พี ซี ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ หมายความว่าเราแจกเป็นเงินสดอะ ศูนย์จุดสี่ นี่คือตัวเลขที่มาจากฐานคิดที่บอกว่าเป็นเงินสด ซึ่งมันไม่ใช่แล้ววันนี้เราใช้โครงการ Digital Wallet เติมเงินเข้าไปพร้อมข้อจำกัดว่าเงินไม่สามารถออมได้เงินไม่สามารถที่จะไปใช้บางสินค้าได้ มันจะเกิดการหมุนเกิดตัวคูณทางเศรษฐกิจที่มากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายืนยันว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าและจะเกิดประโยชน์กับประเทศ และประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันครับขออนุญาตยืนตามสิ่งที่ทางกรรมาธิการเสียงข้างมากมีมติครับขอบพระคุณครับ